เอ้าหมอสักอย่างมาตามหา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆมื้อนี้ก็เป็นวันศีลวันพระใหญ่เนาะพี่น้อง เฮาก็ลงมาใส่บาตรถวายทาน
ไปไปไปเขาโลด
กำลังชุมนุมกัน
หลังในบ่ได้
มันฮ้อน
แกเขาตดใส่
อ้าว มืดแท้ มืดทันแลวีไปทางนั้น กำลังจิ้มอยู่ พี่น้องเอ้ย จิ้มแล้วก็ยิ้มนะบาดนี้
จีบยัง
เด้นะ เสื้อสีม่วง
แถวหมู่นี้แล้วบ่
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคน
สบายดีพี่น้องโอ้ยหันบ่ได้เด้อติดพุง
ติ
แม่นติดพุง
เงินบ่มีมือทางหลังนะพี่น้อง
ย่าน ย่านติ่งเสือแตกติดแห้งบ่ได้
แม่น้องเทนน่ะติดพุงบ่ว่าน่ะกระดุมหลุด
ย่านกระดุมเสือหลุดเว้ย
อันนี้โลด
ว่าสิถามสิเอาบ่จักแซ่บบ่ถามซะดอกวัน โอ้ยแต่นี่ยังขาด
จักจั่นฮะ เช้าหาอะไร ขึ้นอะไร
กินบ่ได้
บรรยากาศบ่ ร้อยละ25บ้านเฮาร้อยตัวละบาท เอ้ยล่านะขายร้อยตัว25บ่เขาว่าตัวละบาทเอ้ยล่าเด้เราขาย
กินกับตัวละบาทเพราะว่าก็หิวก็ไปเฮ็ด ขวกเขาขวกเขาว่าบอกว่าเอาไปให้เมียข่อยเอาเลยเด้อตัวละบาทกูกินมาได้เลยไปบายบอกว่าขวกเขาไว้เลย
วันตุเตชยมังคลานินันโทปานันทาภูตาสังวิภูธรรมาหิติปุเตนะเถระภูสเกนะธรรมภะวันโตอิทูปเทสวิธินาทิตวามุนินโตตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาปิทิภูสเกนะโพธาทะยัคขังพมังวิสุทธิสุทธิมิทิภกาติทานังยามา
สาวสำน้อยกับสาวเรือน้อย
ทิตวามุนินโตตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถะโยวาจาโนทินาทุเนตาวะเตนะกันติหิตวานะเยตาวินิ ทานิจุปัฏฐาวานิโมขังสุขังอาทิตยมุญญาโร สัมปันโน Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu.
ไปโจก ไปวัดน้ำพุนั่นก็ไปงานก็คือ มองน้ำพุนั่นนี่คืองานน้ำพุน่ะ
สิไปใส่บัดนี้ ไปทางใด
จะไปกวด
กวดจะคุ้มกันเว้น
อยู่เจอแต่
ในหัวห้องก็ได้ มัน
ไปแบบไปกวดนะ วันนี้ จะไปกับใคร
กับอีหล่า เขานอนมาเป็นหยัง นอน สิพาใส่บาตรคือบ่ที่เขา
ให้ใส่บาตรบ่ที่เขานะ
นอน
เขาถ้าใส่น้ำลัง
มันกินทอดไข่
ไข่ ไข่ต้ม ข้าวสาร ข้าวสุก
ศาลาโฮงธรรมเฮาสิเฮ็ดใหม่พี่น้อง กะหากะฮอดขั้นก่อแอวเทคานเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะเฮ็ดกันคู่มื้อคู่มื้อ แม่เฒ่ามาลำเลย แม่เฒ่าลำมันหัวศาลาใหม่
โอ๊ย บ่ห่างเอื้อยเลยเนาะ โอ้โห
สบายดีพี่น้อง สบายดียามมื้อเช้า
อีหยังสานี่นะน้องอีกผู้หนึ่ง อ้าว เวลาบ่เห็นกับตัว น้องอยู่หั่นแหละ
บินตาม เอาสรุปแล้วเอามาใส่บาตรหรือเอามากิน
ไม่
ใส่บาตรเฮ็ดบุญนำ
คือจะ ทำบุญทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้
<laughs> ต้องกินน้ำ กินน้ำทำพร้อม ขึ้นบ้านไม่เอี้ยง
เขาเจ้าพูดกันแล้วแหละ
เอาพวกข้าวเอาลงน้ำบ่พวกข้าวอ่ะ
ที่เหลือ
กกตาล กกตาลกกเปล่า เออ เอาลงเขาเจ้าขุดแล้วแล้วมื้อนี้ก็เอาเสาลงแล้ว มาเสาก็มัดแล้วขุดแล้วบ่หรือยัง
เจ้าก็แล้วยศแล้วมันก็
เทคานแล้วพุ่นจังสิหยุด
พี่น้อง ไว้เลยเหรอ
ไม่ยากเลยขอเพียงมีทรัพย์
เออ
ซับก็ต้องซัพพอร์ตด้วยนะมึง
เออ <laughs> ซับอย่างเดียวไม่ได้
เหตุไว้อะไรแบบ
ก่อสองมือ
เขาจะพ่อแล้วนะ
ฮะ ยังไดเออ อันก่อขึ้นนะสำนั่นแล้วแล้วก็เทคานลงใน
ยังห่างนะพุ่นเนาะ
เออเรือขางทางนั้น แล้วก็เทคานลงในหลอมนี่เนาะมันหันเด้ของเขาเจะจงเป็นหลอมแน่น แล้วก็ยุดเอาขี้ดินเขา มาไปมันมานั่งเผาไว้แท้นะ พี่น้องเพราะว่าจุดเอาเล่ กำลัง กำลังหาเลขสามโต
ขอเลขสามโต
ฮะ
ขอเลขสามโตเด้อมื้อ
ปาดคือเอาลายเธอเฮ้ย
บ่เคยซื้อเลขหักคอ
สิให้เลยให้เด้อปุญญาแอเอ้ยเลขนะเอา <laughs> ไวสมควรพี่น้อง พอแล้ว ไอ้ทองมีขุดขุมนี่ พอแล้ว ยังบ่ทันได้ที่
ไผมา
มาน้ำ
ไผมา
เจ้าบ่มาเลย ขุมบ่แล้ว โอ้ย ไอ้หีบขุมบ่ทันได้แล้ว ฮะ
มื้อนี้แหละสิได้มานะ ผัวสามีเจ็บเหงาแขนแล้ว
ขุดทันได้แล้ว เขาเจ้ายังมาน้ำไว้อยู่ ไอ้ทองมีมามื้อนี้ขุมแล้วแน่นอน ว้าย เขาขุมแล้วแหละ เออ พี่น้อง ไวสมควรพี่น้องเอ้ย การก่อสร้างเฮากะเนาะ อันมีแต่อันผ้าสบงผ้าจีวรปลิวอยู่กลางอันศาลา <laughs> เอามาขังแดด เอามาขังแดดพี่น้องเอ้ย ลาเลยเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี